เวลานี้ก็ มีเหตุการณ์ที่เป็นข่าวคราวเรื่องในวงการพระสงฆ์ซึ่งอาจจะทำให้ญาติโยม ไม่สบายใจแล้วก็ข้องจิตขัดใจอยู่ทำให้ขัดขวางแม้แต่การฟังธรรมด้วย อันนั้นก็เลยมาทำให้สว่างโล่งไปซะก่อน คือเรื่องเหตุการณ์ความ ไม่ดีไม่งามอะไรที่เกิดขึ้นในวงการพระสงฆ์เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่พุทธศาสนิกชนจะต้องรู้เข้าใจ ให้ปฏิบัติต่อมันให้ถูกต้อง ว่าที่จริงแล้วก็ถือว่าเป็นปัญหา ปัญหานั้นเป็นเครื่องฝึกใจ แล้วเป็นเครื่องลับปัญญา เพราะนั้นเราใช้ให้เป็นเราก็พลิกแทนที่จะให้มันทำร้ายเรา เราก็กลับมาใช้ประโยชน์อย่างเรื่องในวงการพระสงฆ์เวลาเนี้ย ถ้าเรามองด้วยปัญญา ในแง่หนึ่ง อาตมาเคยเขียนหนังสือมาหลายเรื่องหลายครั้งและเรื่องประเภทนี้เคยเกิดขึ้นมา ไม่ใช่ครั้งเดียวล่ะ หลายท่านที่อายุมากๆก็ได้ผ่านเหตุการณ์พวกนี้มาเลวร้าย ก็ทำไง แง่หนึ่งที่จะมองก็บอกว่า พระสงฆ์นี่ถือว่า จะเรียกว่าใช้ภาษาฝรั่งเรียกว่าเป็นครีมของสังคม ในแง่ของคุณธรรมจริยธรรม เออแล้วถ้าสังคมของไทยเราเนี่ย แม้แต่ส่วนที่ถือว่าเป็นครีมสุดยอดดีเนี่ย ยังแย่ขนาดนี้แล้วสังคมไทยส่วนใหญ่จะไปถึงไหนแล้ว อันนี้กลายเป็นเครื่องเตือนเรานะ ว่าอย่าได้ประมาท ให้มาตรวจสอบตัวเองดูแล้วตื่นขึ้นมาเสียเราอาจจะตกอยู่ในความประมาทมานานแล้วสังคมไทยนี่อาจจะฟอนเฟะ <laughs> หรืออะไรไปอย่างรุนแรงแล้วมันจะถึงขนาดนี้มาถึงส่วนที่เป็นครีมนี่มันแย่ไปด้วย มันฟ้องแล้วเพราะนั้นอย่าได้นอนใจอย่ามัวถกเถียงกันว่างั้นว่างี้โทษคนนั้นคนนี้มาดูสังคมตัวเองแล้วรีบตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมารีบหาทางแก้ไขกัน นี่แหละเป็นจุดที่หนึ่งที่ว่าจะให้เราตื่นตัวไม่ประมาท แล้วก็มองว่า คนไทยทุกคน พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหมดเนี่ย เป็นเจ้าของพระพุทธศาสนา เป็นเจ้าของวัดวาอาราม พระพุทธศาสนาวัดวาอารามไม่ใช่เป็นของพระองค์ไหน แน่นอนเป็นของชาติของแผ่นดิน ทั้งหมดเพราะนั้นเรามีส่วนร่วมรับผิดชอบทุกคนที่ต้องแก้ไข แล้วทำไมเราปล่อยอย่างนี้ล่ะไอ้ที่มีเหตุร้ายอย่างนี้เกิดขึ้นนะเพราะว่าชาวพุทธคนไทยเนี่ยปล่อยปละละเลยหรือเปล่า ตกอยู่ในความประมาทสำรวจตัวเองให้ดีก็จะเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นด้วย อาตมาอยากจะเท้าความแม้แต่ตั้งแต่ เสียกรุง หมายถึงกรุงอยุธยาเนี่ยที่ถูกเผาเนี่ย แล้วเรา กู้ชาติกู้แผ่นดินมาเนี่ยจนกระทั่งบัดนี้ เรายังไม่ได้ฟื้นตัวเท่าที่ควรเลยนะ ยังไม่ไปถึงไหนเพราะฉะนั้นตื่นขึ้นมาแล้วก็รีบสำรวจตัวเองลุกขึ้นมา ก้าวหน้าเดินต่อไปตั้งตัวตั้งหลักให้ดี มันจึงจะไปได้ และการที่จะดูแก้ปัญหาด้วยปัญญาเนี่ยก็คือว่า หนึ่งก็ดูสภาพตัวเองอย่างที่ว่าเนี่ย แล้วสองก็สืบสาวเหตุปัจจัย การแก้ไขปัญหาแม้จะดูปัญหามันเกิดมายังไงก็เกิดจากเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาและจะแก้ไขยังไงก็ต้องไปแก้ไขที่เหตุปัจจัยนั่นแหละณตอนนี้เหตุปัจจัยอะไร ทางฝ่ายพระทางฝ่ายบ้านเมืองทางฝ่ายประชาชนเนี่ยมันมีเหตุกันทั้งนั้นแหละ ทุกฝ่ายทำเหตุเพราะนั้นไปวิเคราะห์แยกแยะให้ดีเราก็จะเห็นแล้วเมื่อเห็นเหตุปัจจัยเราก็เห็นทางแก้ไข เพราะนั้นอันนี้ก็ฝากไว้ว่าอย่ามัวไปโศกเศร้าเสียใจทำใจไม่สบายว่าวุ่นขุ่นหมองใจ จะไปทางเหี่ยวแห้งหดหู่หรือจะไปทางฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านไม่พอใจวุ่นวายใจอะไรก็ตามไม่เอาทางนั้นเอาอยู่ในความสงบหนักแน่นแล้วก็ให้ใจเนี่ย เป็นที่ทำงานอย่างดีเป็นที่ทำงานที่มีคุณภาพสำหรับให้ปัญญามาทำงานอย่างได้ผล นั่นต้องแยกอันนี้ให้ถูกใจเป็นที่ทำงานของปัญญา เรื่องอย่างนี้มาใจไม่ต้องยุ่งยกให้ปัญญาปัญญาจัดการแล้วก็ใจเราก็ คอยตามดูด้วยความสบายใจว่าเออมันก้าวหน้าไปเรารู้ปัญหารู้ปัจจัยเราก็สบายใจขึ้นละใจมีแต่เรื่องที่จะต้องรับให้มันดี เมื่องั้นใจคุณมัวเศร้าหมองปัญญาก็พลอยทำงานไม่ได้ผลไปด้วย เอาละอันนี้ฝากไว้ก็ขอให้โยมทุกท่านใจโล่งโปร่งสบายซะ ไม่ต้องไปขุ่นมัวเศร้าหมองกับเรื่องนี้